ผู้ประกันตนเฮ ลดสมทบรอบใหม่เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม เดือน เริ่มมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม หกสี่ ซึ่งได้รับการอนุมัติจากครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ ครับผม รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับผม ผู้ประกันตนเฮ ลดส่งเงินสมทบรอบใหม่ เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สาม เดือนด้วยกัน เริ่มเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม หกสี่ ครับ และก็ครม.ได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ ครับผม ครม.นะครับได้เห็นชอบตามที่คุณสุชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเสนอลดค่า ลดการส่งเงินสมทบนายจ้างผู้ประกันตน ม.สามสิบสาม นะครับ หรือว่ามาตรา สามสิบสาม เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เหลือ สองร้อยสิบหก บาท ระยะเวลา สาม เดือนด้วยกัน เพื่อลดภาระผู้ประกันตนประมาณ สิบสองจุดเก้า ล้านคน ลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทครับผมเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ครม.นะครับ หรือว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตามที่นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เสนอนะครับ ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาเห็นชอบร่างกฎกระทรวงนะครับ กำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เพื่อลดอัตราเงินสมทบนะครับ นายจ้างและก็ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จากเดิมฝ่ายละร้อยละห้านะครับ เหลือฝ่ายละร้อยละ สองจุดห้า ของค่าจ้างผู้ประกันตน และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เหลืออัตราเดือนละ สองร้อยสิบหก บาทครับผม เป็นเวลา สาม เดือนด้วยกัน ก็คือในงวดของเดือนมิถุนายน กรกฎาคม แล้วก็สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ซึ่งประโยชน์ต่อนายจ้างและก็ผู้ประกันตนจะได้รับนะครับ ก็คือนายจ้างจำนวนอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม รายครับ ลดภาระค่าใช้จ่ายลงอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน ลดภาระค่าใช้จ่ายลงอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ จำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านคน ลดภาระค่าใช้จ่ายลงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับผม รวมผู้ประกันตนจำนวนอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้านคน ลดภาระค่าใช้จ่ายลงประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทครับ รวมเป็นเงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อนายจ้างและก็ผู้ประกันตนที่จะได้รับนะครับผม ทั้งนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายน หกสี่ เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายน หกสี่ เป็นต้นไป ให้ส่งเงินสมทบในอัตราปกตินายจ้างและก็ผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ฝ่ายละร้อยละห้าครับ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบ เก้า เดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทตามเดิมนะครับผมตั้งแต่เดือนกันยายน หกสี่ เป็นต้นไปนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวดีของผู้ประกันตนนะครับเต็มเฮก็คือเฮแล้วนะครับก็คือครม.ได้อนุมัติแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ เห็นชอบนะครับลดเงินนะครับการส่งเงินสมทบรอบใหม่เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับม สามสิบสาม นะครับ สาม เดือนด้วยกันนะครับเริ่มมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม หกสี่ ครับผม ส่วนนะครับม สามสิบเก้า นะครับเหลือนะครับอัตราเดือนละ สองร้อยสิบหก บาทครับผมเป็นเวลา สาม เดือนเช่นเดียวกันนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นการลดภาระค่าครองชีพในช่วงนี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นช่วงที่เกิดภาวะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นี้ด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมก็เวลาออกไปไหนก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านทุกคนแล้วก็ตัวท่านเองครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ